มหาวิทยาลัยพะเยา ร่วมกับ องค์การนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยา สสส องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยพะเยา และ Tree Production เสนอ
สวัสดีค่ะ อยู่กับแมนอีกแล้วนะคะ กับรายการ UP Talk นะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาใน topic UP Smart Idol นะคะ โดยที่เราจะไปสอบถามความคิดนิสิตม.พะเยาจะนิยามคำว่า Smart Idol ของเขาว่าอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ
คำว่า smart คือบุคลิกภาพที่ดี ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพภายนอกหรือว่าบุคลิกภาพภายในค่ะ
คือแบบดูดีทั้งภายนอกและภายในครับ
คือคนที่แบบหล่อสวยดูดีแบบเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ
คือคนที่หล่อแล้วก็เป็นตัวอย่างให้คนอื่น
ต้องเป็นคนที่ดูดีค่ะ อาจจะขาวหล่อสูงมีกล้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Smart คือดูดีไอดอลคือตัวอย่างนะครับ แล้วก็ Smart Idol ก็คือตัวอย่างที่ดูดี
ต้องเป็นคนหล่อเท่มีสไตล์ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้คนอื่นนะครับ
เรียนวิทย์วะด้วยก็ดี
แบบเป็นคนตัวอย่างแบบเป็นแบบแรงบันดาลใจของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
Smart Idol ก็ผมนี่ไง
ค่ะและนี่ก็คือสรุปความคิดเห็นของนิสิตม.พะเยานะคะกับการนิยามคำว่า UP Smart Idol นะคะและไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะเรียนคณะไหนชั้นปีอะไรนะคะสำหรับคนที่สนใจสามารถรับใบสมัครได้แล้ววันนี้ที่คณะตัวเองหรือดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บเพจองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยานะคะส่งใบสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนนะคะถึง 4 กรกฎาคม 2557 นะคะส่งใบสมัครโดยตรงได้ที่ห้ององค์การนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยาหรือจะติดต่อหมายเลข 0918417334 หรือที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะขอบคุณค่ะ
นั่งออกไป ในฟากฟ้าของความจริง ข้างใน
แล้วพบกันนะคะ